ไปเดินทางเดินทาง อย่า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 หาเรื่องเขา เดินมา ไอ้อ้วนมาเร็วอ้วนมา กิ๊บ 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 จะไปไหนอ่ะ อย่าไปหาเรื่องเขา มานี่ลูก กิ๊บกิ๊บ กิ๊บมาเร็วกิ๊บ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  ทีนี้เราไปไหนกันดี ดู ดูขามันนะคะ ดูความอ้วนของมัน โอ้ย บน บนจริงๆอ่ะ จะไปไหนกัน ไม่สนใจเลยแฮะ ไป ไอ้กิ๊บมาเร็ว กิ๊บ ตามมาไหม จะตามมาไหม ดูนะคะเขาจะตามมาไหม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เราเรียกดูนะ กิ๊บ กิ๊บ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 มาเร็ว เร็ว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  มาเร็ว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  ไอ้กิ๊บมาเร็ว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  มาแล้วมาแล้วหนูมาแล้ว เหมือนกำจัดหญ้าเคลื่อนที่นะคะเริ่มทำงานแล้วจ้า เริ่มทำงานแล้วค่ะ โอ้โห อร่อยอร่อย ไปไหนกันอะ สนใจตรงนี้ใช่ไหมวันนี้ จริงจังมากค่ะวันนี้ ไม่สนเรือเลย กินอย่างเดียว ห่านดินกินหญ้าค่ะพวกนี้ไม่ใช่ห่านฟ้านะ ยุงไม่กิน อันนี้ตูดมันใช่ไหม จะออกมาเป็นสีอะไรเนี่ย ถ้าเป็นสีบลูก็ดี สีจะสวยเลยนะ ตัวนู้นเนี่ยเป็นสีเทา นี่เทาอ่อน ลุ้นกันนะคะว่าจะสีอะไร สีอะไรก็รักแหละ ตูดใหญ่อย่างเงี้ย น่ารัก ตัวโตกับพี่เขาแล้วค่ะตอนนี้ดูสิ อือหือ พอหรือยัง เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนที่ใหม่นะเด็กๆ อร่อยจังเลย กินจริงจังแฮะ อ๋อ นอนกินเลยเหรอเนี่ย นั่งกินเลยใช่ไหม อากาศดีค่ะวันนี้ ช่วงเช้าเลยนะ จะไปไหนกันน่ะ อย่าไปหาเรื่องใครนะ ใช่ไหม ได้ยินเสียงเดินไหมคะ ปะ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  ตูดมันบาน ตามค่ะตาม ไปไหนกัน ไอ้อ้วนพวกนี้ไปไหนกัน วิ่งสิ วิ่งสิ อ้วนวิ่งสิ โอเค โอเค พอละ ไปเตรียมสถานที่ให้พวกหล่อนทำงานก่อนนะ เดี๋ยวไปจัดเล้าเคลื่อนที่ให้เขาก่อนค่ะ ต้องทำแบบนี้ไม่งั้นนี่แบบมันกินหญ้าไม่หมดอ่ะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเขามีเล้าอย่างนี้แล้วเขาจะกินหญ้าจนหมด เกลี้ยง น้ำเก่าไม่เล่นแน่ดูสิ ไม่เอาเลยเห็นไหมคะ น้ำเก่าไม่สน ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์น้ำเคลียร์เล้าให้เขาก่อน ไม่ชอบน้ำสกปรกค่ะ ต้องน้ำสะอาดนะคะ ให้อาหารพวกนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ